กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเชลซีฟาดแข่งกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกครับ เราไปดูสถิติกันทั้ง สอง ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ ส่วนทางทีมเยือนเชลซีนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครับ สถิติการเจอกันด้านหลังสุดนะครับ พวกเขาเสมอกัน สาม นัดติดครับ ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ในลีกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็เสียประตูเป็นอย่างมากครับแพ้ในเกมลีกล่าสุดนั้นทำให้เขาหวังจะแก้ตัวให้ได้นะครับ ส่วนทางเชลซีนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นอย่างหนักครับ เชลซีมีการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้ แล้วก็คาดว่าน่าจะช็อปกันไม่หยุดครับ จนกว่าตลาดจะปิดด้วยนะครับ ต่างฝ่ายต่างผลงานไม่ค่อยดีนักนะครับ ในเกมลีกนี้ สองทีมเสมอในเวลาปกตินะครับ ใน สี่ รายการหลังนะครับ ที่เขาพบกันทั้งสองทีมน่าจะแบ่งแต้มกันอย่างแน่นอนครับ ฟันธงครับ ลองเชลซีไปนะครับ ยันไหวแน่นอนครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอล อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ